นี่ค่ะ
ทำอะไร คะ
nail nail slime
<laughs>
nail slime
ไหนขอดูหน่อยค่ะ โอ้โห
นี่เสร็จแล้ว
เอ้ย
สวยใช่เปล่า
<laughs>
สวย
เชื่อแดมเล็บสไลม์เหรอคะ
ใช่ค่ะ ทำเสร็จแล้วมือหนึ่ง
อ่ะ
กำลังทำอยู่
อ่ะ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
นี่ค่ะก็เอาสไลม์มานะคะ
นี่เหรอคะ
ก็เอาเป็นนิดเดียว
ดูสิ ดูเล็บหนูสิ
โอ้โห <laughs> นี่เป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าคะเนี่ย
เปล่าค่ะค่ะ
อืม
เล็บแหลมหน่อยเพราะยังไม่ตัดเล็บนะคะ
<laughs>
ตอนเล่นค่ะตัดเล็บไปแล้ว
เล็บแหลมหน่อยนะ นะ
อุ๊ยโทษทีนะ สีมันแบบสีมันจะเหนียวเหนียวนะคะ
ว้ายแต่เล็บเห็นแล้ว
สีติดกันนะคะติดสีติดกัน
อืม ระวังมือ
ว้ายแต่เล็บ
นี่เราแกล้งเพื่อนปะเนี่ย ดูสลามก่อนดูสลามก่อนดิ
อืม สไลม์เหนียวหนึบเหรอคะ นี่นะ เพื่อนๆก็เอาสไลม์ที่ทำใช่ไหมคะ
ใช่ก็มาแปะ
แล้วก็เอามาทำแปะเป็นเล็บใช่ไหม
ใช่ต้องทำเป็นรูปทรงกลมเล็กๆ แล้วก็เอามาแปะ
อ่าฮะ
ในเล็บ แล้วก็บี้บี้ บี้ให้มันตรงๆที่
อืม อุ้ย เล็บยืดได้
เล็บจะได้ โอ้ my god อ้าวไม่นะมันติดกันล่ะค่ะจะทำมีดีทำมีดีก็เก็บ
ทำยังไงดี อ่ะ เก็บ แล้วก็ทำใหม่อย่างเงี้ยแหละ อ่ะ เล่นไป
เก็บ
อยากเล่นเล่นไป
เก็บเก็บ เก็บ หนูจะเก็บแล้วเก็บแล้ว หนูพี่ไม่ได้นะคะ ก็กำลังจะทำสไลม์ที่เหลือนะคะ
หนูหนูเก็บแล้ว
โอเคค่ะ พอแล้
หนูจะทำสไลม์ที่เหลือนะคะ
ว
เป็นแฮมเบอร์เกอร์
อืม ไป
เป็นเป็น
ไปปั้นต่อนะคะ
ใช่หยุด
บ๊ายบาย
เล็บเล็บหนูหายไปนิ้วโป้งนิ้วโป้งหายแล้วนิ้วชี้นิ้วชี้หายแล้วนิ้วกลางนิ้วกลาง